เอ็ม จี เปิดตัว New MG EP รถยนต์ไฟฟ้าสเตชันวากอนที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สู่บรรทัดฐานใหม่ของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย ที่ประสานสี่องค์ประกอบสำคัญได้แก่ มิติตัวถังและพื้นที่การใช้งาน ความสะดวกสบายและระบบความปลอดภัย สมรรถนะที่เปี่ยมประสิทธิภาพ และต้นทุนในการเป็นเจ้าของที่ต่ำ ซึ่งเปิดราคาจำหน่ายไม่ถึง หนึ่งล้านบาท New MG EP มีจุดเด่นคือพื้นที่ในห้องโดยสาร และพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง โดยเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังสามารถพับได้ หกสิบต่อสี่สิบ ทำให้มีพื้นที่จุสัมภาระสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลิตร ภายในตกแต่งด้วยวัสดุนุ่ม Soft Touch เบาะคู่หน้าออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และมาตรวัดมีหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะ ขนาดใหญ่ถึง เจ็ด นิ้ว สำหรับภายนอกจะมาพร้อมดีไซน์ใหม่ ด้วยกระจังหน้าโครเมียมและสีดำเปียโนแบล็ก ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟท้าย แอล อี ดี ส่วนล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ต ขนาด สิบหก นิ้ว พร้อมยาง สองศูนย์ห้าทับหกสิบ ความปลอดภัยจัดมาให้เต็มคันนะครับ ทั้งเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก อี บี เอ มีเบรกมือไฟฟ้า ป้องกันการไหลของรถโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง Auto Brake Hold คุมการทรงตัว คุมการเบรกขณะเข้าโค้ง ป้องกันการลื่นไถล ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน สัญญาณไฟแจ้งเตือนเมื่อมีการเบรกฉุกเฉิน ตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง ถุงลมนิรภัยคู่หน้า สอง จุด นอกจากนี้ยังมีคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ไฟส่องนำทางหลังจากการดับเครื่องยนต์ กล้องมองหลัง พร้อมสัญญาณเตือนการระยะถอยหลัง และกุญแจ Immobilizer MG EP จะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ความจุ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะทางวิ่งได้ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และตัวรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์ไฟฟ้า สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน แปดจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมรูปแบบการขับขี่ทั้งหมด สาม โหมด ได้แก่ Normal Eco และ Sport การชาร์จสามารถทำได้ สอง แบบ คือ Normal Charge แบบ เอ ซี ชาร์จตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่าน เอ็ม จี Home Charger ที่เป็นหัวชาร์จ Type ทู ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาที ซึ่งระยะเวลาในการชาร์จจะขึ้นอยู่กับระดับแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ และมีค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นค่าไฟฟ้าประมาณ สองร้อย บาท ต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง รวมถึงค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาตามระยะเวลาตลอด ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรแล้วแต่ระยะใดถึงก่อน จะมีค่าใช้จ่ายรวมไม่เกิน แปดพัน บาท และการชาร์จแบบเร็ว Quick Charge แบบ ดี ซี ผ่านหัวชาร์จ ซี ซี เอส Combo ทู โดยชาร์จตั้งแต่ ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที นอกจากนี้ยังสามารถชาร์จพลังงานในระหว่างการขับขี่กลับเข้าสู่แบตเตอรี่ได้ถึง สาม ระดับ ราคาของ MG EP อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท มีตัวถังให้เลือกทั้งหมด สาม สี ได้แก่สีขาว สีเงินและสีดำ รับประกันตัวรถนาน สี่ ปี หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่นาน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี เอ็ม จี Home Charger มูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาทฟรี และฟรีค่าติดตั้ง สองหมื่น บาทครับ